ผมอยากจะสวมวิญญาณเป็นหมอดูนั่งทางในหน่อยว่าพรุ่งนี้เนี่ยพื้นที่ข่าวหน้าหนึ่งพื้นที่รายการข่าวของทีวีเนี่ยน่าจะหยิบยกเอาเรื่องหมาหมาเรื่องเหี้ยเหี้ย มาขึ้นหน้าหนึ่งแล้วก็อยู่ในเนื้อหาข่าว
ฮะ
<laughs> คุณสุปันตกใจ <laughs> เป็นยังไง หมากับเหี้ยไม่มีสิทธิ์ขึ้นหน้าหนึ่งเหรอคุณสุพันธ์
โอ้
ไม่ได้อุปมาอุปไมยไม่ได้พาดพิงใครนะ
โห
อ่าคุณบ๊วยต้องพูดให้จบต้องพูดให้จบ
ครับ
อย่าขัดคออย่าขัดคอเพราะขัดคอเดี๋ยวยุ่ง
ครับ
เรื่องนี้ขัดคอเดี๋ยวยุ่งต้องว่ากันให้ยาวให้จบเลย
ครับ
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยมันมีปลาก็เฝ้าระวังเหตุอยู่เนี่ยนะครับก็เข้าไปปะทะกันนะครับสุดท้ายเนี่ยฝ่ายที่ล่าถอยไปก็คือเฮียครับค่อยๆถอยไปถอยไปกลับเข้าซอกหลืบของเขาไปนะครับนี่นี่ไม่ไม่ได้ไปพาดพิงถึงใครเลยอยู่ๆมันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาครับ
อืม โอ้มีมี
ไม่ไม่ได้ไม่ได้นำเสนอเพื่ออุปมาอุปไมยอะไรใช่ไหม
มีภาพ มีภาพประกอบไหม
บังเอิญ
ที่ไปสายเรียกหาภาพประกอบเลย
ไม่มีครับ ผมก็ไปเก็บเก็บตกมาจากคำพูดของของเอ่อคุณเล็กวาสนานาน่วมนะครับที่ไปไปเอ่อเก็บข่าวอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วคุณวาสนาก็บอกว่า
ครับ
อืม
เนี่ยทางทางวาสนาเนี่ยก็ก็พยายามไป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 ไล่ไล่เฮี้ยนะครับเอ่อจนกระทั่ง
ครับ
น้องๆนักข่าวที่ทำเนียบบอกอ๋อพี่เล็กพี่เล็กคุยกับเฮี้ยรู้เรื่องดิ
เออ ครับ เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกตัวตัวเหี้ยเลยใช่ไหมเขาไม่เรียกตัวเงินตัวทองใช่ไหม
มันก็เป็น เขา ใช่เขาเรียกตัวเฮี้ยเลยนะคือผม
ครับ
อ๋อ
ผมเคยไปในในงานนิทรรศการวิทยาศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์นะสมัยที่ลูกยังเล็กๆเนี่ยเราก็บอกว่าเรียกอย่างงู้นอย่างนี้เอ่ออาจารย์ที่ที่อยู่ที่บูธบอกว่าต้องเรียกให้มันตรงให้เด็กเข้าใจให้ถูกว่านี่คือเฮี้ยอย่าไปบอกว่าเป็นตัวเงินตัวทองตัววรนุชตัวนั้นคือเฮี้ยเป็นที่รู้กันแล้วก็อยู่ในพจนานุกรมก็มีมีศัพท์คำนี้อยู่ด้วย
นะ อืม ครับ
ครับ
อืม
เอออ่ะ
อ่า
เราเข้าเรื่องนะครับ
คือผมว่าที่เขาเรียกตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาเขาเรียกแก้แก้เคล็ด เพราะเขาบอกว่าถ้าเหี้ยขึ้นบ้านใครเนี่ยมันเป็นอัปมงคลอย่างนู้นอย่างนี้ถึงขนาดต้องนิมนต์พระไปสวดถอนเลยนะ
อ่าฮะ ครับ
จริงๆคุณศักดิ์ชัยนิมนต์พระไปสวดถอนเลย
เออ
แล้วก็เขาก็เลยเรียกแก้เคล็ดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง
อ่าฮะ
เพราะผมก่อนบวชเป็นพระเคยมีไงปรากฏว่าตัวตัวเหี้ยเนี่ยขึ้นหลังคาบ้านคนในหมู่บ้าน
อ่า ครับ อ่า ครับ
ก็เลยมานิมนต์พระห้ารูปไปสวดถอน
เออ ครับ
นะฮะ
เออ
ก็ก็เลยพอก็เลยคุยกับท่านเจ้าว่า
ครับ
ไปท่านก็เล่าให้ฟังบอกเขาแก้เคล็ดอย่างนี้ก็ถือว่าซวยมากถ้าตัวเหี้ยขึ้นบ้านใครอะไรใครอย่างเงี้ยหรือโดนตัวเหี้ยกัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเชื่อว่าโอ้โหซวยมากต้องทำพิธีปัดรังควานสวดถอนกันต้องโอ้โหเรียกว่าชยันโตชัยก็เรียกว่าอะไรคาถามหามงคลอะไรเนี่ยต้องอุตรุดอ่ะ
เออ ครับ เออ ครับเออ ครับเออ
แล้วแล้วตกลงนี่ที่นำเสนอนี่ไม่ได้อุปมาอุปไมยอะไรเพียงแต่ดักทางสื่อไว้ว่าพรุ่งนี้
นั่นนั่นก็ เป็นประโยค
ภาพนี้จะขึ้นข่าวหน้าหนึ่งทั้งหมด
ใช่ใช่เดาว่าพรุ่งนี้จะขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง
แล้วมันจะมี แล้วมันจะมีรูปคุณเล็กวาสนานาน่วมไปไล่ไปแย่เหี้ยกับหมาอยู่ไหม
<laughs> อันนี้ยังไม่ทราบต้องคอยดูภาพข่าวพรุ่งนี้ครับผมก็ผมก็ไม่รู้จะจินตนาการมันยังไงก็รอรอลุ้นว่าภาพพรุ่งนี้ภาพเป็นข่าวมันจะออกมายังไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยคบอกเล่าแล้วกันนะครับอย่าไป
เออ ครับ ฮะ
พิศวง
คิดเยอะครับ
ผมพาดหัวข่าวนะ
ครับ
พิศวงหมาไล่เหี้ย หน้าทำเนียบ
ครับ
อ่ามันต้องมีพิศวงมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะคือคล้ายๆ
ระวังใคร
พี่
อัศจรรย์
พี่
อ่าฮะ
อัศจรรย์หรือว่าอะไรเงี้ยนะ
พี่
ครับ ระวังใครอย่าไปตัด
พี่ไพศาลยังยัง
ตัดหัวเหี้ยออกไป
พี่ไพศาลยังพลาดไอ้นั่นนะเป็นผมนี่จะบอกลางสังหรณ์
ครับ หลักสังหรณ์
หมากัดเหี้ย คาสภาเนี่ยได้คาทำเนียบที่ทำเนียบที่สภา
คาทำเนียบ
ฮะ
ทำเนียบทำเนียบ
ทำเนียบทำเนียบ
ที่ทำเนียบใช่ไหม
ครับ
ผมเนี่ยถ้าผมพลาดหัวแล้วผมจะบอกเลยลางสังหรณ์หมากัดเหี้ย
เออ
ที่ทำเนียบเลย
เอออ่าดูดูพรุ่งนี้ภาษาข่าวจะพาดหัวกันยังไงนะครับ
ครับ
เออผมว่าเดี๋ยวก็ต้องระดมบรรดาซินแสบรรดาหมอดูมาถอดรหัสตีความกันอุตลุด
แต่แต่ว่า
นะฮะ
เอ่อเข้าใจว่าใกล้ๆทำเนียบเนี่ยมันจะมีรังเขาอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
เขาก็จะปรากฏตัวอยู่เรื่อยอ่ะปรากฏ
ครับ
ครับ
อ่า
ตัวในวาระต่างๆแล้วก็ใน
ในวาระที่กำลัง
ใน
ครับ
ในพฤติกรรมต่างๆ
อ่าฮะ
ครับ
ฟัดกันก็มีนะ
ครับ
เหี้ยกับเหี้ย
อ่าครับ
เออ
ฟัดกันนะกอดกอด
เออ
กอดฟัดกันนัวเนียเลย
ครับเออ
อ่าก็มี นะฮะประเภทไอ้ไอ้เดินผ่านไปผ่านมานี่ปกติ
ใช่ เออ
อ่า
ครับ
อ๋อนี่หมาไล่เลย
อ่าฮะ หมาไล่เลย
พี่
เออ
ครับครับ
มันก็พิลึกจริงๆอะนะ
เออ
พี่
อืม
ครับ
พี่บริษัทชัยพลาดเนี่ย ถ้าเผื่อวันนี้เนี่ยถ้าบอกเรื่องนี้กับผมก่อนเนี่ยนะผมจะไปเอาแม่หมอ
ครับ
ฟองสนานมาเลยชิง แม่หมอฟองสนานมาดูมาดูเลย
เดี๋ยวเจ๊ฟองเขาบอกอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน ครับ